สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ ฮะสวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Ragnarok Rebirth Bird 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 นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาแจกหนึ่งโค้ดนะครับผม โค้ดเดี๋ยวมีวีพิมพ์ไว้ข้างล่างนะ ส่วนโค้ดเก่าอันนี้คงน่าจะหมดอายุแล้วแหละ เลยไม่เอามาแล้วกันนะครับ อ่ะ ต่อไปนี่เป็นส่วนกิจกรรม Zeny คลิปที่แล้วหมีพูดปุ๊บทางทีมงานเอามาเลยครับ แปลว่าเขาฟังหมีจริงๆนะเนี่ย พูดวันเดียวพรุ่งนี้เอามาเลย เออดีนะครับ ก็เผื่อจะช่วยเหลือผู้เล่นได้นะครับ อันนี้เผื่อถ้าเกิดใครอยากจะให้ปรับปรุงเกมอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกได้นะ อันนี้เดี๋ยวหมีบอกเรื่องแจ้งให้เขาแล้วกัน ตอนนี้น่าจะเหลือมีคนสุดท้ายแล้วแหละ เออ เรียกว่าหมีพูดไปแล้วเขารับฟัง เออรับฟัง feedback อยู่นะ ก็เอาไปปรับเปลี่ยนที่ดีขึ้นนะครับ อ่า ตอนนี้มี สาม skill ใหม่ที่เปลี่ยนใน patch นี้มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนการเสกเพชรฟ้ามาซื้อของให้กับตัวเองอีกแล้วนะ โอ้โห คราวที่แล้วก็มี เอ่อเสกเพชรนะครับสำหรับเซตใหม่นะ ให้กับทางสตรีมเมอร์ของทางทีมงาน ถ้าเพื่อนๆอยากฟังต้องไปลองฟัง เอ่อ ประมาณ สาม คลิปที่แล้วจะมีบอกนะครับ อันนี้เอาอีกแล้วนะ คือต้องบอกว่า wizard ดึงธนูของ hunter เพื่ออะไรและราคาแพงมากนะครับ เอาเรื่องไหนก่อนดีอะ อ่ะ เอา เอาเรื่องตอนนี้ก่อนเลยแล้วกันปะเรื่อง เออ เรื่องเสกของดึง ดึงของนะครับ นี่มี wizard ชื่อภาษาจีนนะครับ เขียนว่า อาร์ โอ เห็นไหม อ่า อันนี้มีคนบอกเลยครับ เห็นไหมเสกเพชรมาดึงของเอง เห็นไหมครับ นี่ฝรั่งพูดเลย this จี เอ็ม team player are stupid โอ้โห ฝรั่งนี่ด่า ฝรั่งนี่แยกเขี้ยวกัดเลยนะครับ ประมาณนี้นะ อ่า เดี๋ยวมีให้ลงรูปนะ อ่า เขาคือใครเนาะพี่จะเอาธนูไปทำอะไรกลุ่มฟิลิปปินส์นะครับ ก็คือสรุปง่ายๆเลยก็คือว่า เอ่อ ทางทีมงานหรือคน น่าจะเป็นคนกันเองเนี่ยแหละ แต่อันนี้หมีไม่รู้นะ อันนี้หมีอาจจะไม่ใช่ทางทีมงานก็ได้หรืออะไรก็ไม่รู้นะ เอาเป็นว่ามีคนได้ธนูครับ ชื่อนี้เลยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นชื่อไหมที่วงเนี่ย อ่า แล้วก็มีคนที่ดึงเป็น wizard นะ ที่ชื่อว่า อาร์ โอ แถมดึงราคาแบบโหดสัตว์รัสเซียมากนะ คือตอนนี้ราคาธนูมันไม่มีทางถึงขนาดนี้อยู่แล้วนะครับ อืม คิดดูนะ ตอนนี้ใครจะมานั่ง ใครจะมานะ ใครจะมานั่งดึงธนูราคาหกแสนเจ็ดหมื่นเพชรฟ้าวะ ใช่ปะ โอ้ มัน มันเป็นไปไม่ได้เว้ย คือเหมือนประมาณว่าเขาพูดกันนะนะ ประมาณว่า เอ่อ ไอคนที่เป็น อาร์ โอ เนี่ยน่าจะเสกครับ เสกเพชรฟ้าได้แล้วก็มาดึงธนู เพื่อให้ตัวเองที่เล่นอาชีพ hunter ตัวเนี้ย หรืออาชีพอะไรก็ไม่รู้นะ เนี่ย มี มีชื่อที่วงอยู่เนี่ยครับ ได้เงินเยอะๆ ประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากตามเรื่องเพื่อนๆไปดูในในเพจเลยครับ Ragnarok Rebirth และหน้าเพจเลยมีคนลงด่ากันโอ้โหสามสิบสี่สิบกว่าข้อความนะเพื่อนๆก็ลองไปดูแล้วกันแปลว่ามันมีมูลจริงไม่งั้นเขาไม่กล้าด่าแล้วทางทีมงานก็ปล่อยนะเออไม่ไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องปกติไปแล้วหรอเกมจะเป็นเช่นไรต่อไปก็ติดตามดูในช่องเก้าการ์ตูนของมีมีนะ <laughs> ไม่เกี่ยวนะ อ่ะจบไปในส่วนของเสกนะครับอ่ะต่อไปเป็นเรื่องการเปลี่ยนเอ่อ skill นะครับตอนนี้มีอยู่สาม skill คือพ่อค้าตอนนี้ลดราคา Zeny แล้วนะจาก สองพัน Zeny เหลือแค่สองร้อย Zeny เท่านั้นโอ้โหพ่อค้านี่ถึงกับอกแตกตายเลยนะถ้าโคตรแรงแต่มาติดตรง Zeny แล้วซึ่ง Zeny ไม่พอแต่อันนี้หมีได้ไปบอก feedback แล้วตั้งแต่สองวันที่แล้วกิจกรรมเงินก็มานะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการช่วยเหลือผู้เล่นแล้วกันนะครับในในเกมนี้แล้วกันอย่างที่บอกใครอยากจะให้แจ้งอะไรก็บอกได้นะครับหมีก็ยินดีช่วยเหลือนะครับเท่าที่หมีทำได้นะเออ คือจริงๆตอนนี้เกมมันก็ซาแล้วคือหมีสามารถไปทำ The Rag ก็ได้ไปทำ Ragnarok Return หรืออะไรก็ได้ไงแต่หมีก็ยังไม่ทิ้งผู้เล่นก็ยังพยายามช่วยทุกคนอยู่นะครับผมประมาณนี้ อ่าต่อไป sniper นะครับปรับท่า multi-shot มันไปปรับท่า multi-shot ท่าที่เขาไม่ใช้กันเพื่ออะไรวะเนี่ยนี่เหมือนกันแทนที่จะปรับนก damage คูณสองอะไรอย่างเงี้ยนะเออหรือไม่ก็แบบไปปรับยิงธรรมดานกจิก ให้มันแรงขึ้น แปดพันจากหมื่นห้ามัน bug อ่ะเออให้มันขึ้นแบบสักห้าหมื่นแสนนึงอะไรอย่างเงี้ย sniper ได้แบบชูชูคอกันหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตไปลองท่า multi-shot ให้ดูแล้วกันนะวางลูกศรหลายลูกไว้บนสายพร้อมกันจากนั้นยิงลูกศรหลายลูกไปที่กลวยนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หน้าของคุณก็คือมีการปรับในส่วน damage เพิ่มขึ้นนะครับเท่ากับ ห้าร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack กายภาพ สี่ สี่พันสองร้อย ค่อนข้างเยอะเลยนะแต่มันคิดเป็น P Attack มี เอ จี ไอ อาจจะไม่ได้ช่วยแต่เดี๋ยวมีไปลองให้ดูแล้วกันนะครับตัวหมีก็ P Attack ไม่ค่อยเยอะมากประมาณ หมื่นสองพัน นะแต่เดี๋ยวลองดู แล้วก็เป็นในส่วนท่านอัศวินอัศวินก็คือ Lord Knight นั่นแหละครับมีการปรับเปลี่ยนเอ่อ Vorton Vorton Burn เป็นท่าไอ้นี่ผัน เป็นท่าเผาซึ่งท่านี้มันทำให้ damage ของ Lord Knight แรงมากหูเห็น เห็นเดี๋ยวนี้ไม่ไม่รู้ว่าท่านี้หรือเปล่าหมีไม่เคยเล่นเนี่ยแต่รู้สึกว่าโหเดี๋ยวนี้ Lord Knight แรงมากแล้วเทมท็อปพิมบอสทีล้านสุลต่านห้าล้านอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวก่อนทดลองเดี๋ยวมีขออนุญาตโปรโมทอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับพอดีเขาฝากมา Ragnarok Return เตรียมตัวให้พร้อมกับ closed beta สองวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ ก็ไม่มีอะไรครับก็เปิด closed beta ก็สามารถไปเล่นได้เลยในช่วงวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ ไม่ต้องลงทะเบียนมั้งเออเหมือน closed beta ครั้งหนึ่งก็ไม่ลงทะเบียนนะครับอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตเอาตัวเกมขึ้นมาให้ดูแล้วกันตอนแรกหมีก็ไปเล่นอยู่ไปเล่นธนูนะครับก็อันนี้พูดถึงจากประสบการณ์ที่เล่นมันไม่ใช่ Ragnarok เลยอ่ะมันคือตัวละคร Ragnarok แต่ทำมาเป็นเหมือนแบบเกมจีนเกมนึงอ่ะอาหมีพูดอย่างนี้แล้วกัน ถามว่าหมีเล่นไหมหมีก็คงไปเล่นตามหน้าที่ตามงานนะครับถ้าใครเล่นเอ่อธนู อ่ะ เกมนี้เดี๋ยวบอกล่วงหน้าเลยอาชีพอะไรโกงสุดไหม wizard ลองมาธนูอีกแล้ว <laughs> อันนี้เรื่องจริงเออแต่ Knight เกมนี้ก็เก่งนะพูดถึง Knight เกมนี้ก็เก่งมันเป็นตัวแบบลากมา Bowling Bash อะแลกลากมา Magnum Blade เออ ที่มีเห็นนะสามอาชีพนี้ที่เห็นคนเล่นเยอะแล้วบอกว่าโกงนะ Wizard สายน้ำแข็งถ้าจำไม่ผิดนะที่มีเล่นตอน closed beta แต่มีเล่นธนูนะหมีคงไม่ได้ Wizard เหมือนเดิมครับไปเล่นธนูแต่จะมี The Ragnarok อาจจะไปเล่น Wizard เพราะว่าโอ้ธนูมันเปลืองมากเลย The Rag The Ragnarok อะหมีไปลอง test มานะคือแบบธนูแม่งต้องแบบซื้อทั้งยาแดงยาฟ้าโอ้โหธนูลูกธนูอีก Wizard นี่ไม่ต้องเลย The Ragnarok นะไอเราพูดถึง The Ragnarok ไม่ได้ Ragnarok Return นะ ส่วนส่วน Wizard ไม่ต้องซื้ออะไรเลยครับ <laughs> bot ยี่สิบสี่ชั่วโมงมันสบายมันสบายดี อ่ะก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงแล้วกันสำหรับคนที่เป็นคอ Ragnarok Return หรือว่าชอบ Ragnarok ก็สามารถมาเล่นได้นะครับแหมหลอดนายน่ารักเชียวกระโปรงสั้นจุด อ่ะต่อต่อไปก็เออเดี๋ยวแป๊บนึงครับมีเช็คก่อนสรุปเรื่องราวหมดแล้วหรือมีจะไปทดลองให้ดูนะครับเรียบร้อย โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวมีขออนุญาตไปทดลอง skill ให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าผู้เล่นจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบเออมานั่ง เสียค่าสวิตช์ไงใช่ปะเออ อ่าแน่ตัวที่เรามาทดลองก็คือน้องหนอนเนี่ยแหละครับง่ายดี หนอนอีกแล้ว อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตกดรี skill เลยนะครับ skill ชื่อว่า Multi Shot นะครับซึ่งเป็น skill ที่ เราไม่ควรจะต้องใช้เลยด้วยนะจริงๆแล้วมันไม่ใช่ท่าใหญ่ด้วยนะเนี่ย Multi Shot คือท่านี้ครับหรือว่ามันจะไปปรับท่าใหญ่ Focus Arrow อะไรเงี้ยเออเดี๋ยวมีคอรี่เดี๋ยวมีขอไปลองสาย attack หน่อยอยากลองนะแต่ attack มีไม่ได้เยอะนะครับ เอามีรีให้เลยละกันเออรีบอัพเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆนะครับ เฮ้ยจริงๆถ้าหมีไปอัพ Multi Shot แล้ว Arrow Shower หมีไม่ต้องเต็มก็ได้นะลืมไปเลยนะเนี่ย อุ้ย เมาเมา เอาเมาอีกแล้วเอา เออสายกับดักระเบิดมีเห็น hunter คนหนึ่งเขาแรงมากเลยนะมีเห็นแล้วว่า แต่จะไม่รับความนิยมสักนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีคนลองอะเนาะหมีก็ไม่ได้เป็นคนทำด้วยนะครับ อยากให้หมีลองไหมล่ะเดี๋ยวลองให้ได้นะ สายกับดักระเบิด ที่แน่ๆก็คือหอเก่งครับแต่ว่าโหมดอื่นยังหมียังไม่ได้เล่นหมียังบอกไม่ได้แต่ว่าหมีเคยเห็นเขา damage แรงนะ damage แรงมากนะครับ บีดเบนยังไงก็ต้องเอานะครับ ได้หมีมีไม้ไม้ฟรีสอง เรามีไม้ฟรีอันนี้อีกห้า skill พอดีเลยครับ อ่าเรามาแล้วอ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตลอง Multi Shot เลยครับสิบแล้วก็ท่าสุดยอดของสาย attack เอออยากลองมานานแล้วไง จะรู้เป็นไรว่ามันแรงขนาดไหนกันเชียวโอ้ damage ถึงใจเลยนะเนี่ยโอ้โหจะบอกสาย attack ก็โหดนะสาย skill fast ก็ยังโหดอยู่นะหมีว่า ปึ๊บ skill นี่ โอ้โหมันเป็นเส้นที่เราต้องกดเองอะเดี๋ยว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  เดี๋ยวขออนุญาตเอา skill ขึ้นหน่อยครับ มันตั้ง skill ไงวะ ไปเล่นอีกแล็กมาตอนนี้สับสนมากเลย อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย นี่นี่นี่โฟกัส แล้วก็ท่าไม้ตายสุดยอด นี่ ใช่ไหมวะ ท่านี้แหละ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูอีกทีครับ เออ ใช่ครับ focus arrow โอ้มันต้องลง มันต้องยิงเองเหรอเนี่ย อ้าวอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ ต้องกดรอ อ๋อ โดนหมู่อย่างนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ ดูดิ ฮึบ สามแสนเจ็ด ว้าว แต่มันเป็นท่าหมู่อะเนาะ กดแล้วมันไปเลย มันจะไม่เหมือน Arrow Shower นะครับ โอ้อันนี้ก็เป็นเลี่ยงเหรอ นี่ เป็นยิงทะลุเลยครับ ยิงทะลุสองท่าสามแสนเจ็ด เออมันแรงพอๆกับ multi-shot เลย แปลว่า multi-shot ปรับมาจริงๆนะ ถึงแรงขนาดนี้ เดี๋ยวนะ กด cancel ยังไงวะ เออ ขออยู่เยอะๆหน่อยดิ แรงนะเนี่ย สามแสนเจ็ดเลยอะพลึบ โอ้โห แต่ไม่มี แต่แต่มันไม่มีติดคีย์หรอ ถ้ามีติดคีย์ก็เจ็ดแสนเลยนะ ทำเป็นเล่นไปขนาด attack หมีไม่เยอะนะสามแสนถ้าไม่มีติดคีย์หรอ โอ้ถ้าไม่มีติดคีย์นี่บรรลัยเลยนะเนี่ย ถ้ามันจะตกไปเยอะเลยนะครับ เอ้ย มีติดคีย์ห้าแสนมี มีติดคีย์นะ มีติดคีย์ตอนแรกคิดว่าไม่ติดคีย์นะครับ มีติดคีย์แน่นอนนะ ถ้าคนทำ attack เยอะๆ น่าจะแรงโคตร <laughs> ต้องมานั่งเล็งอีกเหรอวะ เฮ้ยหนอนคุ้งเออสามแสนครับทำไมมันติดคีย์ยากจังวะ นี่ยิงหนอนนะเว้ยยังไม่ค่อยติดคีย์เลยอะเออสามแสนเจ็ดติดคีย์มันขึ้นมาสามประมาณแสนสามเองเหรอมันน้อยมากเลยนะเอาโวแต่ถ้าเกิดคนทำ attack มาเยอะๆอะสักหมื่นห้าน่าจะแรงนะครับ มีว่าน่าจะห้าหกแสนเลยอะสรุปสายนกแรงกว่าแน่นอน ดูทรงก็รู้แล้วเนี่ย อ้าว อ๋อ งูงูงูของเรานึกว่าศัตรูทำหลายเกมนะ มันก็จะเบอร์เบอร์ไม่เบอร์ธรรมดาเบอร์เยอะครับ นี่เพิ่งไปทำ ที เอส ที เอส สามให้เขาเขาจ้างนะครับโอ้ยฮึบสามแสนเจ็ดนะ เฮ้ยทำไม cooldown มันไวไปวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่ได้ไวเยอะโอ้สิบห้าวิ เอาสรุปให้ฟังหมีว่าธนูดีกว่า แต่เอ้ยไม่ใช่นกดีกว่า แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆลองคิดตามหมี สมมติเพื่อนๆอัพนกจิกเต็มแล้วก็มา deterrent เนี่ย deter เอ่ออะไรเนี่ย deterrent เต็มเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะไปเอา buff หรือไม่จะเอาตรงนี้เต็มก็ได้ครับ เราก็จะได้ท่าที่ damage ถึงสามแสนเจ็ดติดคีห้าแสนอีกสองท่าเลยก็ถือว่าดีนะ โอ้ยใช้ได้นะ ถามจริง Hunter โอ พี อยู่นะเนี่ย ติดคีห้าแสนอะมันทำไมมันติดยากจังวะ เออ นอนคุ้งอย่าลบ <laughs> นอนสี่แสนครับตะกี้ขึ้นสี่แสนสามแปลว่าติดคีเนี่ยลองหน่อยดิถ้า auto มันยิงโดนใช่ไหมวะ ไม่ใช่กูต้องเล็งเองนี่ฮาแตกเลยนะน่าจะมีลองให้เลยครับ สาย attack น่าจะชอบกัน น่าจะดีดากันในส่วนนี้ โอเคมา เออ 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 มันล็อกยิงเองให้ครับ แต่จะเป็นทางตรงนะ โอเค ประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าหมีลองให้ก็สรุปก็คือ เนี่ย มันก็ถือว่าแรงอยู่ดีขนาดหมีสาย attack หมีน้อยนะ ยังประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น ที่ปรับมาติดคีห้าแสนนะครับ ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆไปอัพ Falcon Assault แล้วก็ Lit Talent เต็มเสร็จแล้วก็อย่างที่หมีบอกก็อาจจะมามามาเลือกเนี่ย buff Falcon Eye บวก damage ฟรีๆโบดิเฟอร์ บวกเยอะอยู่นะ อย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะสองค่าเลยนะ แล้วก็อาจจะอัพตรงนี้เสร็จแล้วไม่รู้อะไรก็มาอัพสองค่านี้ต่อครับ เราจะได้เอ่อท่าที่ skill ฟรีเลยใช่ไหมสามแสนห้าถึงห้าแสนอีกสอง skill ฟรีเลย เพราะว่ายังไงมันก็แรงกว่า skill เก่าแล้วประมาณนี้นะครับ อันนี้หมีลองให้แล้วกันเนาะแต่ถ้าคนเล่นเป็นสาย P Attack ที่เยอะๆหมีว่าน่าจะ หกเจ็ดแสนได้มั้งอืม คนที่ใส่การ์ดวูฟสี่ใบอะประมาณนี้นะครับ พวกสาย skill สายฟ้านะครับอ่ะขอให้คนเล่นเกมมีความสุขแล้วกัน แล้วในเรื่องดราม่าที่เสกเพชรมาดึงธนูให้กับตัวเองเนี่ย เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ <laughs> Ragnarok Rebirth อะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหม Ragnarok Rebirth นะครับ นี่สามแสนเจ็ดพีหน่อยเด้โชว์เพิ่มนี่สี่แสนสามโชว์น้องๆเข้าไป อ่าแล้วเจอกันนะครับ